วัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมากินดังโง่กันนะคะหน้าเราอาจจะเห็นแค่ครึ่งซี่นะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้ iPad เราในการถ่ายเราใช้มือถือยายในการถ่ายนะคะเพราะ iPad เราควรจะเต็มโอเค ทุกคนต้องดูให้ถึงท้ายคลิปนะเพราะว่าท้ายคลิปเราจะกินช้อนกันเว้ยกินช้อนเลยนะต้องดูให้ถึงท้ายคลิปนะ โอเคเริ่มกินดังโง่ก่อนมันจะมีเป็นดังโง่ รส เลียว <laughs> เอาไม่ใช่มีเป็นรสปลาหมึกแล้วก็รสปูอัดนะคะ ดูซิอันนี้น่าจะรสปลาหมึกใช่ใช่อันนี้รสปลาหมึกจริงๆมี4ชิ้นไว้แอบกินไป นี่นะคะรสปลาหมึกชิมกัน ฟันก็ กัดลมฟันตอนนี้เป็นร้อนในอยู่ อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าเป็นร้อนในนะคะ อร่อยมาก จริงๆมันอร่อยมากอร่อยทั้งสองรสชาติเลยนะทุกคน อร่อยจริงๆงั้นเดี๋ยวตัดไปตอนกินรสปูอัดเลยนะทุกคนจะมาเริ่มกินรสปูอัดกันได้เลยนะรสปูอัดนี่คือสไลด์เน้นๆเลยเนาะ กินแบบกรอบๆ มันก็เหมือนอันที่แล้วอะ รสชาติก็อร่อยไหมใช้ได้ อร่อยมาก เราจะมาดูฉันกินปูอัดกันนะคะกินเสร็จแล้วเราจะไปกินช้อนกัน ใครที่ดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆครบ3คนไม่รู้ทำไม <laughs> คลิปนี้มันจะยาวเลยนะ ประมาณได้สัก4นาทีแล้วนะถ้าเกิน4นาที ถ้าเกิน4นาทีนะ เอางี้นะทุกคนมาถ้าคลิปนี้เกิน4นาที เราจะเลือกผู้โชคดีที่คอมเมนต์ ในคลิปเรามา3คน แล้วก็กดไลค์กดติดตามกดไลค์ครบ3คลิป แล้วก็กดติดตามใช่ไหม โอเคนะโอเคนะ เกิน4นาทีนะเกิน4นาทีคำนวณไว้เลย4นาทีต้องไม่เกิน3นาทีแล้วอีก1นาที กินเร็วไม่ได้ก็ร้อนหน่อย ร้านนี้เนี่ย เกินแน่ๆ4 นาทีนะ ประมาณได้5 นาทีมั้ง ก็หลัก30แล้วน่าจะเกินกี่นาที ทำก็30นะ30วิอะที่เหลือ นะ
ไม่ล็อกไม่อยู่เดี๋ยวเรียประตูรุดเดี๋ยวเรีย
กินน้ำด้วยนะคะทุกคน
ว่าถังแม่นอนนอกบ้านเหรอ
ต้อง กินน้ำด้วยนะคะทุกคนมา
ไม่อยู่แล้ว
กินใกล้หมดแล้วเดี๋ยวนะเกิน4 นาทีไหม
ไล่เดี๋ยวเรียประตู
มาทุกคน เกิน4 นาทีไหม
ไม่อยู่เหมือน ไม่อยู่ไปเลยตัวเดียว
มาดูกัน
ไล่ล็อก
อ๋อ เกินแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าจะขอกินด้วยสักหน่อย
อะไร
อ๋อ
หมดแล้ว
ดึงไอ้นู่นออกไง เออพ่อดึงยางออก
ทิ้งไหนไหม
ไม่
นี่ไง
ต่อเล่น
ช้อนอยู่ไหน
อ้าดึงยางออก จะได้
ช้อนโคกไปแล้วเหรอ
ยังไม่กินคกช้อนเลยยังไม่ได้กินยังไม่ได้คกช้อนเลย
จ้าดึงยางประตูออกแล้ว
มาทุกคนมา ทิ้งไอ้นี่นะคะทุกคนแล้วก็ไป
จ้าเอาอันนี้ไฟฟ้ามา
คกช้อนกันคิดว่าเราจะกินช้อนอะไรแล้วอ่ะช้อนอันนี้กับ
มาตัว
ช้อนอันนี้
ช้อนอันนี้ฉันใส่กล้องหน้าได้ใส่กล้องหลัง <laughs> อ๋อใช่ กินช้อนอันนี้
ฉันกินช้อนอันนี้
เอาอย่าดิ มาชิมกันนะคะทุกคนซื้อมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้กินเลยไม่น่าหมดอายุน้องเพิ่งซื้อวันนี้ ซื้อมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ได้กินเลย
กินด้วย
แช่ตู้เย็นไปอยู่ไม่ยังน้องยังไม่หักด้วยปาฏิหาริย์มากลูก ชิ้นเท่านี้นะคะ10 บาท
เธอเธอเธอ
แต่ชิ้นหนาอยู่นะนี่ชิ้นหนานะ
เธอกินด้วยได้ปะ
ได้ชิ้นเท่านี้นะคะโธ่ชิ้นใหญ่กว่าหูฉันอีก ดูดิชิ้นใหญ่กว่า ชิ้นประมาณหน้าหูน้องคุณเลยอะ หนามันคุณดูความหนามาดิ
ถึงปลายหูฉันเลยอะ
โคตรหนา อันนั้นเดี๋ยวนะ หนามากเท่าลูกเท่ากับ เท่าอะไรวะเท่าฟันฉันเลยอ่ะดูดิ หนาเท่าฟันฉันเลยโคตรหนา ไหนลองฟังเสียงเนื้อ ฟังเสียงกระเทาะ
โอ้โหไหนลองฟังเสียงดีดกับฉันดิ
คุยเหรอ ได้
ฉันดีดทีแรง
คือ มาด้วยความแข็งเพราะว่าเราใส่ในช่องฟิตด้วยแหละมาเรากินกันลองแบบอมชิมรสชาติก่อน
แล้วทีนี้ใครจะไปกล้ากินต่อวะ
บอกไม่ถูกอ่ะ บอกไม่ถูก มันรสชาติแบบ หวานหวานจืดๆเดี๋ยวมันบอกไม่ถูกอ่ะอาจจะด้วยเพราะว่าแช่ช่องฟิตนานเกินไปด้วยนะ เอ๊ะ แข็ง
ไหนลองดูดิ
ก็แค่ทั้งฟีดเบอร์ไหนดูดิ ฉันบรรยายไม่บอกงงรสชาติมากตอนนี้
นี่นะครับท่านผู้ชมนี่
ตอนนี้งงรสชาติมาก
สบายชิวๆ
คือตอนนี้ฉันงงรสชาติมากเลยเธอบรรยายออกมาได้ไหมว่ารสชาติเป็นไง อ๋อ
จืดๆอ่ะ
มันจะหวานหวานนิดนึง สำหรับคนกินหวานไม่มากก็กินได้โอ้ยกัดกัน อ่ะ สำหรับคนกินหวานไม่มากก็กินได้ อันนี้ก็อร่อยอยู่ เอาล่ะอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่องมีฝันเองไงจากใครละด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยโอเคไหม บ๊ายบาย